วันนี้เราจะเรียนพระธรรมปฐมกาลนะครับบทที่ 5 ทั้งบทนะครับ เป็น บทที่ไม่ค่อยมีใครเทศนาเพราะว่าเป็นลำดับพงศ์พันธุ์ทั้งหมด และวันนี้ผมจะเทศนา ลำดับพงศ์พันธุ์นะครับ ก็ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับและผมได้เห็นอะไรบางอย่าง ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับและมันส่งผลต่อบทที่ 6 ด้วยฉะนั้นบทที่ 6 อาจจะมีความ เปลี่ยนแปลงการความเข้าใจของเราใหม่ในคริสตจักร แต่เดี๋ยวเราค่อยเก็บไว้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวสัปดาห์นี้เรามาเรียน บทที่ 5 ทั้งบทก่อนนะครับผมจะพาพี่น้องอ่านทั้ง32ข้อปฐมกาลบทที่ 5 ข้อ 1 ถึงข้อ 32 นี่คือบันทึกเรื่องราวเชื้อสายของอาดัม เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ พระองค์ทรงสร้างเขาตามอย่างพระองค์ พระองค์ทรงสร้างพวกเขาทั้งผู้ชายและผู้หญิง แล้วทรงอวยพรเขาแล้วตรัสเรียกเขาว่ามนุษย์ เมื่ออาดัมอายุได้130ปี ก็มีบุตรชายซึ่งเหมือนอย่างเขาตามลักษณะของเขา เขาตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเศษ หลังจากที่เศษเกิดอาดัมมีชีวิตต่อไปอีก800ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน อาดัมมีชีวิตอยู่รวมทั้งสิ้น930ปีแล้วเขาก็ตาย เมื่อเศษอายุได้105ปี ก็มีบุตรชายชื่อเอโนช หลังจากนั้นเศษ มีชีวิตต่อไปอีก807ปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนเศษมีชีวิตรวมทั้งสิ้น912ปี แล้วเขาก็ตาย เมื่อเอโนชอายุได้90ปี ก็มีบุตรชายชื่อเคนัน หลังจากนั้นเอโนชมีชีวิตต่อไปอีก815ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เอโนชมีชีวิตรวมทั้งสิ้น905ปี แล้วเขาก็ตาย เคนันอายุได้70ปีก็มีบุตรชื่อมหาลาเลว หลังจากนั้นมีชีวิตต่อไปอีก840ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เคนันมีชีวิตรวมทั้งสิ้น910ปีแล้วเขาก็ตาย เมื่อมหาลาเลวอายุได้65ปี ก็มีบุตรชายชื่อยาเลส หลังจากนั้นมหาลาเลวมีชีวิตต่อไปอีก830ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน มหาลาเลวมีชีวิตอยู่รวมทั้งสิ้น895ปี แล้วเขาก็ตาย เมื่อยาเลสอายุได้162ปีก็มีบุตรชายชื่อเอโนกหลังจากนั้นยาเลสมีชีวิตต่อไปอีก800ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน ยาเลสมีชีวิตอยู่รวมทั้งสิ้น962ปี แล้วเขาก็ตาย เอโนกอายุได้ 365 ปี ก็มีบุตรชายชื่อเมทูเสลา หลังจากนั้นเอโนกก็ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าอีก300 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เอโนกมีอายุรวมทั้งสิ้น365 ปี เอโนกดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าแล้วไม่มีใครพบเขาอีกเลย เพราะพระเจ้าทรงรับเขาไป เมื่อเมทูเสลาอายุได้187 ปีก็มีบุตรชายชื่อลาเมก หลังจากนั้นเมทูเสลามีชีวิตต่อไปอีก782 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนเมทูเสลามีชีวิตรวมทั้งสิ้น969 ปี แล้วเขาก็ตาย เมื่อลาเมกอายุได้182 ปี ก็มีบุตรชายคนหนึ่งเขาตั้งชื่อบุตรชายนั้นว่าโนอาห์และกล่าวว่าลูกคนนี้จะช่วยบรรเทาเราจากความเหนื่อยยาก และจากการตรากตรำทำงานหนักที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสาปแช่งหลังจากโนอาห์เกิดมา ลาเมกมีชีวิตต่อไปอีก595 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนลาเมกมีชีวิตอยู่รวมทั้งสิ้น777 ปี แล้วเขาก็ตาย หลังจากโนอาห์อายุได้500 ปี ก็มีบุตรชายชื่อเชมฮามและยาเฟต โอเคผมพาพี่น้องอ่านทั้งหมดแล้ว คือ ที่บอกไว้ว่า บทนี้คือลำดับพงศ์พันธุ์แล้วจะเทศนายังไง <laughs> จริงๆแล้วมีรายละเอียดน่าสนใจครับเกี่ยวกับเรื่องสถิติปีและตัวเลข ก่อนอื่นนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ครับ ที่เราอ่านไปตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ32คือสายเลือดของตระกูลผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อครับ หมายความว่าตั้งแต่อาดัมเศษไล่ลงมาจนถึงโนอาห์ ลูกที่เกิดมาบุตรหัวปี มีความเชื่อในพระยาเวห์ และถูกเรียกว่าผู้ชอบธรรม เขาชอบธรรม หรือเขาเป็นคนดี เพราะเขาเชื่อในพระเจ้า เขาถูกเรียกว่าเป็นคนดีเพราะเขาเชื่อในพระเจ้าแต่ไม่ได้หมายความว่าพฤติกรรม เขาทำดีตลอดเวลา แต่เขาเชื่อในพระเจ้าเขาจึงถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมหรือนับเป็นคนดี ใน สายตาของพระเจ้า และกลุ่มคนพวกนี้คือกลุ่มคนที่พระเจ้าเลือกสรรครับ ก่อนสร้างโลกและกำหนดให้เป็น เชื้อสายผู้ชอบธรรม และเมื่อพระองค์เลือกสรรพระองค์ประทานความเชื่อให้กับทุกคน ฉะนั้นความเชื่อ ที่มนุษย์มีในพระเจ้า มาจากพระเจ้าครับฉะนั้นมนุษย์จึงไม่สามารถอวดได้เลยแม้กระทั่งความเชื่อ และเรามาดูใน ข้อที่1ข้อที่2พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าได้สร้างอาดัมขึ้น ตามอย่างพระองค์หรือตามพระฉายพระองค์หมายความว่าพระเจ้าสร้างอาดัม ตามพระฉายพระฉายหมายความว่ารูปครับ พระเจ้าได้สร้างอาดัมตามรูปภาพของพระองค์ถ้าเราอยากรู้ว่าพระเจ้าเป็นยังไง ให้มองที่มนุษย์ครับ มนุษย์ถูกสร้างจากรูปของพระองค์ และพระองค์สร้างอาดัมตามอย่างพระองค์ นะครับแล้วก็ พระเจ้าได้พระคัมภีร์ได้ระบุอีกว่าพระเจ้าสร้างผู้หญิง จากร่างกายอาดัม ฉะนั้น ผู้ชายผู้หญิงถูกสร้างขึ้นจากพระเจ้าและพระองค์ทรงเรียกทั้งสองว่ามนุษย์ฉะนั้นเราจึงได้รู้ว่า พระเจ้าเป็นผู้ที่ตั้งชื่อเรียกเผ่าพันธุ์ของเรา ก็คือมนุษย์ พระองค์เป็นคนตั้งชื่อ เรียกเราว่ามนุษย์ และเมื่ออาดัม ได้เกิดมาและทำบาป เผ่าพันธุ์มนุษย์กลายเป็นคนบาป แต่อาดัม ยังถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมโดย เพราะเขาเชื่อ แม้ว่าเขาทำผิดเขากลับใจและเขาเชื่อ พระเจ้าทรงนับว่าอาดัม เป็นคนชอบธรรมแม้ว่าทำบาป และพระเจ้าก็ได้เมตตาอาดัมให้สืบเชื้อสาย คนที่ชอบธรรมโดยความเชื่อต่อไป นั่นคือลูกของอาดัมอีกคนหนึ่งก็คือเศษ เศษคือทายาทแห่งความเชื่อทายาทแห่งความชอบธรรมของอาดัม เศษคือผู้ชอบธรรมคนใหม่ที่มาแทนที่อาเบล ผู้ที่ถูกคาอินฆ่าตาย นะครับ เขาถูกฆ่าตายเหตุเพราะความเชื่อในพระเจ้า ฉะนั้นเศษจึงเป็น ลูก ใช้คำว่าหัวปีก็ได้ที่มีความชอบธรรมในพระเจ้าคือเชื่อ ในพระเจ้านะครับ ฉะนั้นเศษก็มีลูกหลานมาอีกมากมาย เศษมีอายุ912ปี และมีลูกมากมาย ซึ่งลูกของเศษหนึ่งในนั้น คือเอโนช ลูกชาย ที่มีความเชื่อเหมือนอย่างเศษ เอโนชเป็นคนที่มีความเชื่อในพระเจ้าและถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อถูกนับรวมในตระกูลของผู้ชอบธรรม เอโนชมีอายุ905ปีและเขาก็มีลูกอีกหลายคนและหนึ่งในลูกของเอโนชที่มีความเชื่อในพระเจ้าคือเคนัน นะครับเคนันมีอายุ910ปี เขาก็มีลูกอีกหลายคนเช่นกัน และลูกของเคนันที่มีความเชื่อ ในพระเจ้าต่อจากเคนันคือมหาลาเลว มหาลาเลวมีลูกชื่อยาเลดและมีลูกอีกหลายคนยาเลดมีลูกชื่อว่าเอโนก และเอโนคคนนี้ครับ เอโนคผู้นี้เป็นผู้ที่โดดเด่นในบรรดาสายเลือดของผู้ชอบธรรม เพราะเขาถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์ ทั้งที่ร่างกายเขายังไม่ตายครับ เอโนคได้ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าวันต่อวันครับเอโนคมีชีวิต ที่เชื่อในพระเจ้าและมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าตลอดที่เขามีชีวิตอยู่คือ365 ปี ของชีวิตของเขา เขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ และเขาถูกพระเจ้ารับขึ้นไปไม่มีใครพบเขาเลยครับ ซึ่งภาพของเอโนคนี้เล็งถึงพระเยซูคริสต์ครับพระเยซูคริสต์คือองค์ผู้ชอบธรรม ผู้ได้ฟื้นจากความตายและถูกรับไปบนฟ้าสวรรค์ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่เหมือนเอโนคเลยครับ ซึ่งเอโนคถูกรับขึ้นไปโดยไม่มีผู้พบเห็น แต่พระเยซูคริสต์ถูกรับขึ้นไปโดยมีผู้พบเห็นเป็นพยานมากมายขณะที่ถูกรับ และพยานนั้น ถูกไล่ฆ่าให้ตายครับ นั่นคือ ภาพของเอโนคที่เล็งไปถึงพระเยซูคริสต์ กลับมาดูที่เอโนคต่อเอโนคก็มีลูกอีกหลายคนใน ระยะ365 ปีนี้เอโนคมีลูกหลายคนครับ และหนึ่งในนั้น ลูกชายของเอโนคที่มีความเชื่อในพระเจ้าคือเมทูเสลา เมทูเสลาเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าสืบทอดต่อเอโนคผู้เป็นบิดา ฉะนั้นเมทูเสลาเป็นคนที่มีอายุมากที่สุดครับชนะเลิศในการมีชีวิตอยู่คืออายุ969 ปี และเมทูเสลามีลูกอีกหลายคน และลูกที่เชื่อในพระเจ้าต่อจากเมทูเสลาคือ ลาเมก และลาเมกนี่เองคือบิดาของโนอาห์ ลาเมกมีโนอาห์ตอนอายุ182 ปี เขามีอายุต่อไปอีก595 ปี และเสียชีวิตตอนอายุ777 ปี ซึ่งถ้าเทียบกับคนในยุคนั้น เขาก็มีอายุไม่ได้ยืนยาวมากเท่าอาดัมอาดัมนี่900 กว่าปี หลายๆคน900 กว่าปี900 กว่าปีแต่ลาเมก777 ปี ทีนี้ ผมจะให้พี่น้องสังเกตดู สิ่งหนึ่ง คือเมื่อพระคัมภีร์พูดถึงชื่อบิดา จะตามมาด้วยอายุ ตอนที่เขามีลูกครับ ตอนแรกผมงงว่าทำไมต้องพูดชื่อบิดาหลังจากนั้น ก็พูดชื่อตอนที่บิดาคนนั้นมีลูกชาย เมื่อ ลาเมกอายุ182 ปีมีโนอาห์ หรืออาดัมมีอายุ130 ปีมีเศษ หรือเมทูเสลามีอายุ เท่านี้และมีลูกชายเกิดขึ้นมา คำถามคือทำไมต้องบอกอายุตอนที่มีลูก ทำไมต้องบอก สิ่งนี้กำลังบอกอะไรเราครับ คือ การระบุอายุของบิดาตอนที่มีลูก และระบุอายุไขตอนเสียชีวิตของบิดา จะทำให้เราคำนวณปีได้ว่าเมื่อใครคนหนึ่งเกิดมาในตระกูลของผู้ชอบธรรม ช่วงเวลานั้นคือปีไหน ตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกมา ผมจะไล่สรุปย่อๆให้ฟังนะครับผมได้จดบันทึก ได้คำนวณปีว่า เมื่ออาดัมและเอวา และลูกเกิดมา แต่ละคนอยู่ในช่วงเวลาอายุตอนไหนนะครับ แต่เราจะเล็งถึงคนที่สำคัญเท่านั้นนะครับ ก็คือตอนแรกเมื่อพระเจ้าสร้างโลกอาดัมเกิดมา อาดัมมีอายุ930ปี ฉะนั้นเมื่อบวกลบคูณหารแล้ว อาดัมตายก่อนที่โนอาห์จะเกิดเพียงแค่126ปีครับ หมายความว่าอาดัมเห็นลูกเห็นหลานเห็นเหลนเห็นโหลนเห็นเยอะมากครับเพราะเขาอายุยาวนาน ฉะนั้นอาดัมตายก่อนที่โนอาห์จะเกิดมา126ปี และเศษลูกชายของอาดัม เศษตายก่อนที่โนอาห์จะเกิดมา14ปี ทำไมผมถึงเทียบกับโนอาห์ เพราะเมื่อโนอาห์เกิดมาน้ำจะท่วมโลกครับ ฉะนั้นผมจึงเปรียบเทียบระหว่างอายุของเศษและอาดัม เล็งไปถึงโนอาห์ว่าพวกนี้คนพวกนี้อายุกี่ปี ฉะนั้นอาดัมและเศษตายไปก่อนที่โนอาห์จะเกิด และเราพูดถึงพ่อของโนอาห์ก็ได้ครับ ลาเมกมีชีวิต อยู่หลังจากโนอาห์เกิด คือ595ปี ลาเมกมีอายุ182ปี โนอาห์จึงเกิดมา และหลังจากนั้นมีอายุต่อไป595ปี ฉะนั้นบวกลบปุ๊บ เขามีอายุไข777ปี ทำไม คือ ลาเมก หลังจากที่โนอาห์เกิดเขามีอายุต่อไป595ปี และอีก5ปีน้ำท่วมโลกครับ หมายความว่าไงครับ โนอาห์เมื่อเกิดมา มีอายุ600ปีน้ำท่วมโลก ฉะนั้นหมายความว่าลาเมกบิดาของโนอาห์ตายก่อนที่น้ำจะท่วมโลกแค่5ปีครับ หมายความว่ายังไงครับ ที่ผมไล่อายุทั้งหมด หมายความว่าบรรดาคนที่มีความเชื่อในพระเจ้าทุกคน ไล่ตั้งแต่เศษลงมาตั้งแต่อดัมลงมา ไม่ได้ถูกน้ำท่วมโลกครับ ไม่ได้ถูกพิพากษา แต่ตายด้วยธรรมชาติบาป ตายก่อนที่น้ำจะท่วมโลกไล่ตั้งแต่ผู้ชอบธรรมลงมาผู้บรรดาตระกูลผู้ชอบธรรมทุกคนที่มีความเชื่อในพระยาเวห์สิ้นชีวิตก่อนน้ำท่วมโลกเหลือเพียงแค่โนอาห์ และครอบครัวของเขาที่ชอบธรรมเพียงครอบครัวเดียว และครอบครัวโนอาห์รอดพ้นจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลก ฉะนั้นเมื่อเราไล่อายุทั้งหมดแล้ว เราจะพบว่า โนอาห์ เกิดในปี 1056 นับตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกครับเมื่อพระเจ้าสร้างโลกเรานับเลยครับว่าโนอาห์เกิดในปี 1056 ตั้งแต่สร้างโลกและเมื่อโนอาห์อายุ600 ปีน้ำท่วมโลกใช่ไหมครับฉะนั้น การสร้างโลกนับตั้งแต่ปีของการสร้างโลกน้ำจะท่วมโลกในปี 1656 ครับ เราเห็นว่าปีที่พระเจ้าบันดาลให้น้ำท่วมโลกคือ 1656 ฉะนั้นเราจึงเห็นไทม์ไลน์ว่าอ๋อที่ว่าน้ำท่วมโลกเนี่ย เขาอยู่มา 1,600 กว่าปี น้ำถึงท่วมโลก แล้วก็ คนที่มีความเชื่อในพระเจ้าไม่ได้จมน้ำตายครับ ไม่ได้ถูกพิพากษา ฉะนั้นเราจึงเห็นว่านี่คือเชื้อสายผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อหรือตระกูลของผู้ที่มีความเชื่อในพระยาเวห์ ผู้ที่ยอมรับ ยอมจำนนภายใต้สิทธิอำนาจของพระยาเวห์ พวกคนกลุ่มคนพวกนี้นมัสการพระองค์ เราเห็นในบทนี้ว่านี่คือตระกูลของผู้ชอบธรรมและจำได้ไหมครับพี่น้อง การเทศนาครั้งที่แล้ว เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสายเลือดของคนอธรรม ที่ไม่มีความเชื่อในพระเจ้าไม่ยำเกรงพระเจ้าไม่ยอมรับไม่ยอมจำนนภายใต้สิทธิอำนาจของพระยาเวห์นั่นคือตระกูลของคาอิน และเขาก็มีลูกหลานที่ชั่วร้าย เราจึงเห็นว่าเชื้อสายของคนอธรรม ถูกพิพากษา ด้วยน้ำท่วมโลก และเชื้อสายของคนชอบธรรม ได้รอดพ้น จากการพิพากษาด้วยน้ำท่วมโลกเราเห็นสองเผ่าพันธุ์นี้ ว่าสองเผ่าพันธุ์นี้ ตายตอนน้ำท่วมโลกครับ แต่มีแค่หนึ่งครอบครัวเดียวที่รอดพ้น ฉะนั้นเชื้อสายของอาคาอินถูก พิพากษาให้ตายด้วยน้ำท่วมโลก ซึ่งจะอยู่ในบทต่อไป และผมจะบอกพี่น้องว่า ในบทต่อไปจะเป็นบทที่ยากอีกบทหนึ่งและหาข้อสรุปยังไม่ได้ คือ บุตรชายของพระเจ้า จะสมสู่ กับบุตรหญิงของมนุษย์ นี่หมายถึงอะไร และผมคิดว่าข้อมูลของบทที่ 4 บทที่ 5 จะนำไปสู่ ปริศนาในบทที่ 6 ฉะนั้นบทที่ 6 เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันว่า ทำไมพระเจ้าปูเรื่อง คนอธรรมและคนชอบธรรมตระกูลของคนอธรรมและคนชอบธรรม เพื่อจะนำมาสู่บทที่ 6 และสู่การพิพากษาลงโทษให้น้ำท่วมโลก นะครับฉะนั้น ใน อาทิตย์หน้านะครับเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันเกี่ยวกับ เรื่องบุตรชายของพระเจ้า มีเพศสัมพันธ์กับบุตรหญิงของมนุษย์และเกิดน้ำท่วมโลกนะครับ ฉะนั้นขอให้เรา เรียนรู้จากสายเลือดผู้ชอบธรรมที่พระเจ้าวางแผนไว้ว่าพระองค์จะประทานพระเยซูคริสต์ผ่านทางสายเลือดกลุ่มคนเหล่านี้เพื่อที่มนุษยชาติจะให้รอดพ้นจาก ความบาปนะครับ นั้นให้เรารักพระองค์ให้เราเรียนรู้จักพระองค์ในบทนี้นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน